ตอนที่มาเนี่ยนิดเดียวเลยนะช่วงเวลาแค่30 วันเองนะครับเป็นยังไงฮะดอมเดือนหนึ่งจากที่ผมมา
ครับเดือนหนึ่งก็ฉีดได้ ตัวจุลินทรีย์ของเฮาไปอีกรอบหนึ่ง
แปลงฝั่งนี้ครับ
แต่คนนี้ของเขาครับ
ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันกับของเขามันจะใบบ่ใหญ่แล้วก็ใบมันอ่อนมัน จะดูสีเขียวกว่ากันนะ
อธิบายให้ฟังนิดนึงดีกว่านะครับว่าเดือนหนึ่งทำไม
ถ้าใบอ้อยสมบูรณ์หนึ่งใบเขาจะใหญ่สองใบเขาจะโน้มลงนะครับ ดูฝั่งนี้ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับ
จะชี้
ถ้าอ้อยไม่สมบูรณ์เขาจะห่อตัว แล้วก็ใบจะชันขึ้น
จะชี้ ครับ
ให้ดูที่ตอนะครับ
เนี่ยใบมันจะ
ใบจะห่อ
ฮะ
แล้วอ้อยที่สมบูรณ์ ดูตอเขา ครับ นี่ครับ แล้วก็หันไปดูฝั่งนี้
ครับ
ซ้ายกับขวานะครับ นี่ครับ อ้อยอายุเท่ากันอะไรเท่ากันหมดทุกอย่าง
นี่เป็นแปลงที่ใช้จุลินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับ
อายุเท่ากันตัดเท่ากันการบำรุงไม่เหมือนกัน ของเขาจะใช้เคมีทุกอย่าง
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชคชัยนะครับพามาดูแปลงอ้อยนะฮะที่บริษัทสามโลกผู้ ผลิตผลิตภัณฑ์คฑาเพชรจุลินทรีย์นะครับถ้าเราเป็นอ้อย5 เดือนดร.โจจะอยู่ที่แปลงสาธิต เป็นอ้อยลงมากี่เดือนแล้วฮะ
อ้อยปีนี้ครับตอนแรก
เตอร์เล่าแปลงนี้นิดหนึ่งฮะการใช้จุลินทรีย์ที่
ให้ดูตัวอย่างคนละข้างทาง
ครับ
ฝั่งนู้น ก็คืออ้อยที่ไม่ใช้ของเรา
ก็จะเล็ก
แล้วก็ฝั่งนี้ของเรา 100% การันตีให้กับเกษตรกรปลูกอ้อยได้ 20 ตันขึ้นไป ให้ดูทรงอ้อยครับ ตอนนี้
ครับ
อากาศร้อนๆนะครับ ช่วงบ่ายอ้อยที่เหี่ยว
ครับ
ห่อ เพื่อป้องกันการคายน้ำ แต่ดูอ้อยของเราครับ
ใช่ผม
ใบสลวยครับ
หน้าใบใหญ่
ฉีดแค่ครั้งเดียวจัดยังไงลดต้นทุนลงมาเพิ่มปุ๋ยเพิ่มยาเพิ่มอะไรนั่นมันกลายเป็นการลงทุนสูงผลผลิต มันดีขึ้น
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของแปลงนี้มันจะอวบนะครับ
ครับดูตอก็พอแล้วครับว่าอ้อยจะงามไม่งามต้องดูที่ทรงมันครับถ้าตอเล็กๆนะครับจะให้เขียวให้งามขนาดไหน
ครับ
ก็ไม่มีประโยชน์อ้อยงามเพราะยูเรีย
ครับ
คืออ้อยงามเพราะยูเรียสังเกตดูดีครับ โคนนี้จะเล็ก ใบใหญ่ใบไม่หอกแปลว่าสมบูรณ์
สวัสดีครับตอนนี้คฑาเพชรก็พาลงมาอีกแปลงหนึ่งถ้าสังเกตข้างหลังผมเนี่ยต้นสูงมากนะฮะเป็นอ้อย6 เดือนนะครับตอนใบใหญ่มากนะครับแปลงนะแปลงที่3แล้วสำหรับวันนี้ที่เข้ามาดูแปลงทำจุลินทรีย์ทิ้งเอาไว้นะโดยบริษัทสามโลก จุลินทรีย์คฑาเพชรให้บทสรุปวันนี้ในแปลงสาธิตแปลงสาธิตของเราที่ทำขึ้นมาใช้แค่จุลินทรีย์พ่นอย่างมากก็ 1-2 ครั้งผลผลิตของอ้อยตามที่เราเห็นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องจุลินทรีย์ก็ติดต่อมาที่เพจก็ได้หรือติดต่อตามหมายเลขนะครับที่อยู่ในคลิปต้องตัดสินใจใช้เกษตรอินทรีย์ของคฑาเพชรดูนะครับรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของแปลงที่เราพูดถึงนะครับอันที่เราดูบริเวณด้านหน้านะครับก็จะเห็นไม่ค่อยชัดตอนนี้เราก็พามาด้านในแล้วก็เราได้ถางช่องไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะบุกเข้าไปในแปลงเลยนะครับครับ
อ่ะดูง่ายๆครับ เราจะดูที่ นับหน่อนะครับ ตอนหนึ่งมีกี่หน่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15หน่อตอหนึ่งมันเป็นตอแรก
ครับ
ครับ
กี่ฉีดประมาณ 3-4 ครั้ง
ครั้งแรกผมจะเอาจุลินทรีย์ผงมาโรยก่อนปรับสภาพดิน
ของแปลง ครับ
ครับแล้วก็ฉีดอีก4 รอบ
ก็พยาวสวัสดีครับโอ้โหเดิมทำอยู่เป็นไงเดิมทำอยู่เห็นว่าให้ปุ๋ยให้ยาอะไรกันมากมาย
จ้ะ
นะ
ปุ๋ยมาขับรถ10 ล้ออะไรเนี่ย
อันละ 5,000 บาทได้ข่าวว่าต่อไร่นะโอ้โห
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
วิธีปัจจุบันนี้นี่
อันนี้
ปลูกยังไงวิธียังไง
ก็ใช้นี่แหละ
เล่าให้ฟัง วิไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ใส่เลย
อันนี้ก็คือจุลินทรีย์
ผมว่าถ้าฉีดเกิน3 รอบไปนะ เฉพาะตัวนี้เนี่ย มันงามเกินบ้องก็ยาว ครับ สูงก็สูงพอ
ฉีดผลอ้อย แต่รู้จักช้าไปหน่อยหนึ่งไม่รู้มาฉีดพ่นได้2 รอบ ปีที่แล้วมา2 รอบ มันก็อ้อยมันสูงท่วมหัวก็ เลยเอาแต่ต้นปีเลยปีนี้
ว่าดีจริง
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ
มั่นใจดีจริงผมจะ ต้องใช้ไปประจำนะครับใช้ไปตลอด